สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมก็จะพามารู้จักกับ ผักชนิดหนึ่งนะคะ ที่ควรปลูกเอาไว้มากๆเลยนะคะ นี่แม่ไหมปลูกเอาไว้นะคะ เป็น ผักวอเตอร์เครสนะคะ เป็นผักไม้น้ำนะคะ ปลูกเอาไว้นี่นะคะเขาเป็นสลัดผักกินสดได้ค่ะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แต่ว่า ปลูกเอาไว้แล้วก็ไม่มีใครกินค่ะ แม่ไหมก็ปลูก จิ้มไปเรื่อยเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ เกิดเยอะเลย สุดท้ายไม่มีใครเอาไปกิน แล้วมันก็แบบโอ้โหต้นก็ใหญ่แล้วเนาะ ยาวไปเลยนะคะ เนี่ยเป็นปลูกเป็นไม้คุมดินได้เลยนะคะเนี่ยแม่ไหมปลูกไว้ในกระถางค่ะ ทำไงล่ะคะ ต้นก็ใหญ่ เสียดายนะคะ ไอ้ พวกหอยทากอะไรก็จะมากินก่อนนะคะเนี่ยแม่ไหมก็เลยลองเก็บเอาให้ไก่กินนะคะ ผลปรากฏว่าไก่กินแล้วชอบมากๆเลยค่ะ ไก่แม่ไหมอารมณ์ดีเลยนะคะ หลังจากที่ได้กินผักนะคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าวอเตอร์เคสเนี่ยเขาจะอุดมไปด้วยวิตามินนะคะ มีแคลเซียมนะคะ มีโพแทสเซียม วิตามิน A วิตามิน C และธาตุเหล็กนะคะ แล้วก็ยังป้องกันโรคมะเร็งอีกด้วย ขนาดว่าคนก็ยังกินได้นะคะ ยังสามารถป้องกันโรคอะไรหลายๆอย่างได้นะคะ แล้วก็ยังมีวิตามินมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าเราให้สัตว์กิน สัตว์ของเราก็จะแข็งแรงนะคะ แม่ไหมก็เลยลองเอาให้กินค่ะ นี่เลยนะคะ นี่ไก่ของแม่ไหมกินอย่างมีความสุขเลยนะคะ อันนี้เป็นไก่ไข่นะคะ แม่ไหมลองซื้อมาเลี้ยงดู ซื้อมาตั้งแต่เป็น ลูกเจี๊ยบเล็กๆเลยค่ะ ซื้อมาตัวละ40 บาทนะคะ นี่ก็เกือบจะน่าจะ ใกล้ๆจะ2 เดือนแล้วมั้งคะเนี่ย ก็เลี้ยงแบบนี้ละค่ะ ให้เขาอยู่ในกรงนะคะ เป็นไก่ไข่ค่ะ ถ้าแม่ไหมเลี้ยงรอดก็กำลังมีแผนการว่าอยากจะเอามาเลี้ยงอีกเยอะๆนะคะ สัก50ตัวหรือว่า100ตัวประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นไก่โปแลนด์นะคะ ย้ายลงมาจากกรงใหญ่นะคะ เพราะว่า คือน้องอ่ะเขาโดนฝนมากไม่ค่อยได้แม่ไหมก็เลยย้ายไปให้อยู่รวมกัน แต่ว่า เขาอยู่ด้วยกันไม่ได้ไง เจ้าตัวใหญ่ไม่ยอมไงก็เลยแยก ก็เลยเอามาเปลี่ยนกรงกัน ตัวนี้ออกไข่เกือบทุกวันนะคะ ออกวันเว้นวันเลยค่ะ เขาก็จะอารมณ์ดีนะคะ หลังจากที่แม่ไหมให้กินผักวอเตอร์เคสนะคะ เป็นผักที่น่าปลูกนะคะ เพราะว่าปลูกขายก็ได้ค่ะ หรือถ้าขายไม่ได้นี่ก็ให้ไก่กินให้สัตว์กินเลยค่ะ นี่นะคะ ดูเขากินสิคะเนี่ย แม่ไหมก็จะให้กินทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ไหมก็จะเก็บเอาไปขยายต่อไปเรื่อยๆนะคะ กินเก่งค่ะ เขาจะชอบมากเลย ดูท่าทางการกินเขาสิคะ อารมณ์ดี อยากหาตัวผู้มาให้เขาเหมือนกัน เพราะว่าอยากจะเลี้ยงลูกเขา ตอนนี้กำลังติดต่อไปละ ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่า นี่นะคะ วอเตอร์เคสของแม่ไหม เยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็นี่การขยายพันธุ์นี่ก็ง่ายมากเลยนะคะ แค่หักกิ่งเขานะคะ ปักจิ้มลงในดินนะคะ แม่ไหมก็ทำแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นดินที่เราซื้อมานะคะ ดินสำเร็จนะคะ นี่นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็รดน้ำให้เขา เขาจะไม่ชอบแดดมากนะคะ ถ้าเอาไว้กลางแจ้งมากๆเนี่ยเขาก็จะสีเหลืองนะคะ ถ้าอยู่ใต้ร่มนี่อันนี้อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ เขาก็จะออกเขียวสวยเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำเนี่ยนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วเขาก็จะโตเร็วมากๆ ปลูกแล้วโตเร็วไม่รู้จะให้อะไรกินนะคะ คนก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะคะ เอาไว้ให้สัตว์กินเลยค่ะ แล้วก็วิตามินเยอะมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ปลูกผักวอเตอร์เคสแบบง่ายๆ ให้สัตว์เลี้ยงที่เรารักได้กินนะคะ เขาจะได้โตเร็วแล้วก็อารมณ์ดีด้วยค่ะ แล้วก็ที่เหลือจากที่เขากินนะคะเนี่ยแม่ไหมก็เอามาจิ้มใส่ในกระถางไว้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดต่อไป ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ